สวัสดีครับผมวันนี้ก็เราก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx สาม นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น skill วาสนากันนะครับผมแล้วก็จะไปกดหนึ่งสี่ใน rank แดงเลยนะครับผมนี่ผมก็ rank แดงแล้วเล่นในหนึ่งสี่เลยครับ rank แดงแล้ว ก็ไปดูกันเลย skill วาสนาที่ผมเอามาเขาใช้อะไรบ้างก็มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกเกมเป็นตามนี้ทุกเกมนะครับแต่ผมก็พยายามจะไปดูให้ได้ดีที่สุดให้ได้แม่นยำที่สุดนะครับผม skill แรกก็เทสิยะก็แน่นอนครับนักแข่งที่เป็นชาร์จหน้าส่วนใหญ่ใช้กันอยู่แล้วนะครับผมสองนะครับ skill แอนดูสองนะน้องๆหนูๆที่อยากเป็นนักแข่ง Free Fire ทุกคนต้องทำเอนดูสองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักแข่งตำแหน่งอะไรก็ทำเผื่อไว้ก่อนครับแอนดูสอง snipe ระเบิดเผื่อได้ใช้นะครับแอนดูสองเนี่ยเป็น skill ที่สำคัญมากๆมันเอาไว้กัน damage นัดแรกได้ดีมากเลยนะครับแอนดูสองอย่างที่ผมพูดไปหลายๆคลิปนะทำกันด้วยแอนดูสองอ่ะถ้าจะเป็นนักแข่งแต่ถ้าเล่นชิวๆอ่ะไม่จำเป็นต้องทำก็ได้หรือว่าอยากทำก็ดีเพราะตัวมันโกงมากเลยนะครับผมถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นปะ ต้องไปดูในเพจของ Free Fire Garena นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแอนดูสองนักแข่งอ่ะเขาใช้แทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแทบจะทั้งเซิร์ฟเวอร์อ่ะที่เป็นนักแข่งอ่ะเขาใช้กันสองครับในลิเวลาเราวิ่งพิวๆอ่ะเราแค่แบบเลือดมันน้อยนะเราไม่ต้องไปเสียเวลาปั๊มยาเรายิง ice wall ice wall แม่ง kill โคตรเยอะบอกเลย แล้วก็ อี พี นะครับเอามาผนวกบวกกับแอนดูสองเนี่ยแม่งโคตรอึดยิงแทบไม่ตายครับผมส่วน skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมว่าจะเอาเป็นรถ cooldown มาหรือว่าจะเอาเป็นเดกิมาก็ได้นะครับผมเดกิเนี่ยมันเวลาศัตรูปั๊มยาใช่ไหมเรา มันทำให้รู้แบบ timing ในการเข้านะพอเขาปั๊มยาเราก็เข้าไปยิงได้เลยเออมันทำให้รู้แล้วมันทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายมากเลยครับผมก็ไปดูกันในเกมเลยครับผมว่าตอนนี้ผมจะใช้ skill วาสนาโหดสักแค่ไหนนะครับเออวาสนาอ่ะลูกศิษย์ผมเองลูกน้องผมเองแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไปถือกระติกน้ำให้แกประจำฮะไม่ใช่ ก็ไปดูกันในเกมครับผมว่าจะมันขนาดไหนก็ไปดูกันเลยครับก่อนกดหนึ่งสี่ของผมไปเลย let's go ป่ะ เออแต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งไปไหนนะก่อนอื่นกดไลค์ให้ผมครบ หนึ่งพัน subscribe ก่อนนะครับผม หนึ่งพัน subscribe เมื่อไหร่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยก็ไปดูกันในเกมเลย
ก็ตอนนี้ผมก็โดดมาเป็นทางด้านของทะเลทรายนะครับคนดูน้องๆหนูๆนะตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มของกันก่อนถ้าเราไม่มีของเราก็ไปยิงเขาไม่ได้ไงตอนนี้ผมก็กดมาเป็นหนึ่งสี่ rank แดงนะบอกเลยว่าตึงเปี้ยหนึ่งสี่ rank แดงอ่ะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนจำไม่ได้น่าจะใช่มั้งไม่ได้เปิดไปดูเวลาครับ ยังไงมีตัวอยู่ข้างหน้าผมขออนุญาตเก็บของก่อนตอนนี้ผมก็หยิบมาเป็น skill ของวาสนาบอกเลยโคตรผิวอ่ะผมเล่นโคตรผิวบอกเลย วาสนาลูกศิษย์ผมเอง ไม่อยากไปลงแข่งหรอกไม่งั้นเดี๋ยวได้ไปตัดเกิดกัน งั้นเดี๋ยวผมเด่นไงไม่อยากไปไปเด่นไม่เด่นไม่อยากไปเด่นเกินหน้าเกินตานักแข่ง ไงครับ ลูดเรียบร้อยเจ็บมาก นี่ไงเจอทัศยะแดดมาทางขวายังไงแตกสองไอ้เหี้ยมาดิเอ้ยทะลุมาไงวะ เกือบเหมือนกันเมื่อกี้ลนๆอยู่ลนๆอยู่ ขอให้วอน ขอปั๊มยาก่อนคนดูไม่ไหววะตอนนี้เจ็บมากตอนนี้ผมเจ็บมากเลยวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนนี้ต้องปั๊มยาก่อนตรงนอกยิงกันละนาวเลยตึมอ่ะตอนเนี้ยคนลงเยอะมาก ตอนนี้ต้องใจเย็นนะครับผมต้องยาปั๊มยาให้เต็มก่อนผมเอา ice wall heal มานะก็อาจจะเจาะยานิดนึง ตอนนี้ผมก็ต้องเจาะเจาะ ice wall ไปเรื่อยๆก่อน ต้องนวดก่อน ice wall แตกยากนะครับบอกเลยเนี่ยผมต้องสับปืนมายิง ยังไงโอ้โหก็จะแตกหลายสัปดาห์มากกว่าจะแตก ice wall เนี่ย ตอนนี้ต้องไปล่าคิวต่อนะครับคนดูเราต้องภารกิจฆ่าคนให้ได้ยี่สิบห้าตัว จะถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไงครับโอ้โหปาหัวมาแดงเถือกโอ้ไม่ล้มยังไงอ่ะโอ้โหเราล้มยากมากอ่ะเขาเราแข็งอ่ะ เราโซเนียมาโซเนียมันหมด patch แล้วเลิกเล่นได้แล้วโซเนีย ไม่อ่าน patch หรอนี่เรียบร้อยแตกสองมาดีแตกสาม ไหวหรือเปล่า เข้าไปปาดหัวคมๆเลยเมื่อกี้ โอ้ยได้ เอ็ม แปดแล้วปืนโปรดผมเลย เอ็ม แปดมันลากหัวง่ายนะ พี เก้าสิบ สวัสดีครับน้องๆได้ พี เก้าสิบละซ้ำก่อนเฮ้ยเหมือนเห็นตัวเห็นตัวไปชุบ ดักสลิงขึ้นไปข้างบนก่อน ยังไงปาดอือหือไม่แดงยังไงตัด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 ล่วงล่วงสี่ละเนี่ยมาดิ อีกตัวหนึ่งชุบยังวะ เดี๋ยวซ้ำก่อน ซ้ำเอาชัวร์ก่อนเอาคิวก่อนครับตอนนี้เอาของด้วยโอ้โหตายสวยครับตอนนี้เราได้มาห้าคิวนะโอ้โหธรรมดาที่ไหนอะ บอกเลยผมเนี่ย อาจารย์วัฒนาวัฒนาที่เขาเห็นเก่งอะเห็นเก่งๆอะเห็นทำ YouTube ได้สามสิบคิวอะเขา step มาจากผม ดูดูการเล่นดูการเล่นก็ เฮ้ยมีตัวขับรถอะไรอะเราขับรถขับรถไม่ใช่ skill ขับรถอะอย่าฝืนดิไอ้นี่ฝืนมาก ไม่ยอมใช้ skill ขับรถแต่เราขับรถอะเป็นหรือเปล่าเอาติด ยังไงปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่อย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็นมันยิงไม่โดนวะ มุน bug หรือว่ายังไงซองช้ากูไปสักทีนี่อืมเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ down ice wall ก่อน ice wall ก่อนปั้งเรียบร้อยตายนะครับโซเนียมันหมด patch แล้วอย่าใช้ดิทำไมพวกเองยังใช้กันอยู่อ่ะดื้อมากเราอ่ะ เลิกใช้ด่วนเลยอืมกระโดดยิงไม่เข้าหัววะโอ้เรียบร้อยแตกหนึ่ง แตกแตกสองเอ้ยไม่ใช่แตกสองดิโอ้แล้วทิ้งร่างโคลนทำไมอะตายแล้วอะมีประโยชน์อะไรอะร่างโคลนอะอีกตัวหนึ่งเราตก meta มากอะ เลิกใช้เลยร่างโคลนอะโซเนียมันหมดยุคแล้วมาใช้ทัศยะดีกว่า เห็นอีกตัวนะผมเหมือนเห็นอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ ยังไงครับขอหาตัวขอหาตัวก่อน หาตัวจับยากมากแล้วเนี่ยมันไปซ่อนไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอไปแลกของข้างในก่อน ตัวเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังนะไม่แน่ใจจริงๆผมว่าจะมาดักตู้เลยอะไม่รู้มันจะเดินมาหรือเปล่า นี่ไงเขาเรียกว่าการอ่านเกมนะครับผมเดี๋ยวสักพักมันก็ต้องไปชุบเพื่อนนะนี่ข้างหน้านะ เหมือนจะหนีนะครับเหมือนจะหนีแต่หนีไม่พ้นตอนนี้ต้องขออนุญาตสลิงขึ้นไปหลังคาก่อนน้องๆ ไปหาเหลี่ยมเล่นใหม่ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องโผล่มาต้องโผล่มาอีกเรียบร้อยครับโอ้โหหัวหัวไหมหัวไหมโอ้โหไม่หัวเลยว่ะ มันมันลากแปลกๆไว้เอ็มแปดผมร่วงหมดตีไปเลยครับโอ้โหเราใช้โซเนียกันหมดตี้เลยเหรอ อะไรอ่ะอยู่ไอเฮตี้เรามาตก meta มากอ่ะใช้แต่โซเนีย ผมบอกเลยผมนี่พิ้วมากได้เล่นได้ได้จับซองชาร์จอะปืนโปรดปืนถนัดเลย ปืนก๊อตปืนเทพอะซองชาร์จผมอะ ถ้าเล่นเป็นนี่มันจะเป็นปืนที่โกงมากเลยนะคนดูซองชาร์จเพราะมัน damage แบบ damage แม่งแรง แลกของก่อนคนดูตอนนี้เราไม่มีของเล่นเท่าไหร่เลยนะตอนนี้โอ้ยโดนหลังยิงโดนหลังยิงตรงไหนวะอ๋อข้างบนขอลากหน่อยขอลากหน่อยเจ็บแล้วเราเดี๋ยวเจ็บแล้วขอสลิงขอสลิงขึ้นไปยิงหน่อยซองชาร์จมิดเป้งเลยอ่ะโป้งโป้งร่วงไปดิเกาะแตก ผมบอกเลยผมตานี้ผมไม่ได้เอาไฮยาโตะมาเกาะยังแตกอ่ะซองชาร์จแม่งแรงมาก ชาร์จสองทีนะถ้าชาร์จเต็มๆอ่ะเกาะสี่ยังเอาไม่อยู่เลยตอนเนี้ย ต้องหันมาเล่นแล้วซองชาร์จอ่ะเล่นยากหน่อยแต่ขยันเล่นอ่ะฝึกเล่นซองชาร์จอะโกงแน่ครับใครเป็นนักแข่งอ่ะฝึกไว้เลย ฝึกไว้ตอนนี้ผมแบบ god ซองชาร์จมากโดดยิงไม่โดนโอ้โหอะไรเนี่ย หัวหัวหนึ่งเน็ตหัวหนึ่งหัวหนึ่งเน็ตคืออะไรเจ็บแล้วปั๊มยาอยู่อะดิที่เอา skill ปั๊มยามายังไงล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปหนึ่งล่วงไปสองล่วงไปสามแล้วเนี่ย มีกี่ตัวเนี่ยตรงเนี้ย เพื่อนหายไปไหนเนี่ย ขออนุญาตเก็บของครับคนดูโอ้โหของเราฟูมากตอนนี้ เมื่อกี้ผมไปแลกประตูชาประตูชาร์จ ไม่ใช่ประตูชาร์จประตู warp นะเห็น patch หน้ามันจะโดน nerf ต้องรีบเล่นประตู warp อะ patch หน้าโดน nerf ไม่โกงเท่า patch นี้ละ โอ้ย option เต็มอะตอนนี้ผมขอดีดเข้าวงก่อนนะเมื่อกี้ผมเปิดล่าเลยนะจะเปิดล่าหาตัว มีตัวข้างบนครับคนดู ยังไงผมต้องสลิงผมต้องสลิงขึ้นไปเอานะจังหวะเนี้ยสามร้อยคิว ผมว่ามันอยู่ข้างบนของยกข้างบนอีกทีหนึ่งไม่ใช่ข้างบนตรงแท่นเนี่ย เฮ้ยสลิงไม่ได้วะ เออสลิงขึ้นไปดิ เอ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยกูสลิงเป็นไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผิดพลาดกันได้ สุดยอดนี่ไงครั้งเดียวได้โอ้ยมันชุบเพื่อน มันชุบเพื่อนตีมันจะหมดแล้วดิ ชุบกันน่ะตอนนี้ต้องรีบทัศยาไปด่วนเลย น่ะไอ้วอชมพูมันล้อมเพื่อนมันเอ้ยมันล้อมตัวเองจะชุบเพื่อน ไม่ปล่อยให้ชุบหรอก เอาระเบิดไปกิน ระเบิดอ๋ออ๋ออ๋อหยิบผิดหยิบผิดอันหยิบผิดอันคนดู option มันเยอะเกิน เจ็บเลยอ่ะยิงก่อสี่เข้าเลยนะ เออระเบิดตอนจังหวะนี้เสร็จระเบิดมือหนึ่งโอซาก้า ตูมโอ้โหโดนสองร้อยตรงนี้แฟตฟีดไปแล้วก่อนดาวหนึ่ง จังหวะนี้ผมต้องละลายไอซ์ไปก่อนครับไม่ไม่ให้เขาเล่นไอนะ นี่ครับอ่านเกมแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ล่วงหนึ่ง ยังไงล่วงหนึ่งซ้ำก่อน ซ้ำก่อน ไปเอาตัวที่สอง ขออนุญาตปาดเจ็บมากไอวอนอุ้ยโดนทางซ้ายยิงอุ้ยอุ้ยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ต้องไปตั้งหลักใหม่ด่วนเลยไปตั้งหลักใหม่ด่วนเลยไม่ไหวแล้ว โหเจ็บมากครับตอนนี้มีตัวทางขวาแจมมาด้วยนะน่าจะตี้เดียวกัน ไม่ไหวแล้วครับคนดูตอนนี้เกาะสี่ก็เล่นไม่ได้นะ ตอนนี้ผมต้องหาเหลี่ยมใหม่เล่นด่วนเลยขออนุญาตขึ้นไปข้างบน อุ้ยมันยิงได้เหรอโอ้ยไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็นบอกเลยตี้เนี่ยเป็น มันน่าจะมีสลิงเหมือนผมเนี่ยตี้เนี่ย ดูด่วนทางขวานี่ร้ายเอ้าขึ้นมาตอนไหนวะเกือบยังไงไอ้วอลผมไวมากผิวจัดล่วงไปหนึ่งมาเลย โดนสเต็ปไปดิ สเต็ปผมเองอะโอ้ยไอ้เหี้ยสเต็ปกูเกือบตายเนี่ย อะไรเนี่ยเกือบโดนหลังยิงตายตอนนี้หน้าหลังซ้ายขวามาทุกทางเลย มาทุกทิศทุกทางเล่นไม่ได้นะครับตอนนี้ผมต้องหาทางออกไปนะครับโอ้ยระเบิดมา ตอนนี้ไอล้อมนะครับอันตรายนะไอล้อมอ่ะ เพราะว่าผมเป็นไอไอวอลแข่งด้วยไงอาจจะโดนระเบิดมาเจาะไม่ได้แต่จริงๆเฮ้ย เฮ้ยผู้เชี่ยกูว่าจริงๆเจาะได้อยู่แล้ว เพราะว่าของเรามันเป็นปืนซองชาร์จไงปืนซองชาร์จเจาะเจาะแค่สี่เม็ดก็แตกอะนะไอวอลแข่งอะ เอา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 มืออีก มืออะไรอะเมื่อกี้กดกดแดดแล้วมันไอ้นี่นะกดแดดแล้วผมไปเผลอเลื่อนปุ่มเดินเนี่ยมันเลยหยุดชะงัก อันนี้ต้องถอยก่อนนะครับคนดูเหลี่ยมเมื่อกี้เล่นไม่ได้นะต้องไปหาตั้งเหลี่ยมใหม่เล่น เล่นยากครับเหลี่ยมเมื่อกี้ เปิดโดนเลยไม่ใช่เปิดร้านค้ามืด ซื้อของเปิดโดนเลยของกู ปั๊มเกาะก่อน เกาะเราสำคัญมากครับถ้าเกาะแตกไปนี่หายากเกาะสี่เนี่ย เกาะสี่ช่วง late game นี้ไม่ค่อยจะมีแล้ว มีตัวยิงกันข้างบนต้องไปแจม ต้องไปสารแน่หน่อย ตัวยิงกันอุ้ยตรงตู้ชาร์จป้องป้องป้องโอ้ยเบายังอะ อะไรชาร์จเต็มเม็ดเต็มหน่วยโคตรเบาเลยซ้ำก่อน คิวใครไม่รู้ใครยิงเอ้ยโอ้โหเจ็บมากดาวมาดิ ต้องลงไปก่อนครับมันดูไม่ไหวจังหวะนี้เล่นนอกหมอกหมอกนี้แรงมากนะ แต่ถ้าเราฝืนเล่นนะเล่นไม่ได้นะครับหมอกนี้ โอ้ยประตูวาร์ปไปด่วนเลยผมต้องยอมเสียประตูวาร์ป ไม่งั้นตายแน่ครับเสียประตูวาร์ปแลกกับชีวิตไม่คุ้มนะเราเก็บประตูวาร์ปไว้ไม่คุ้มไม่ได้เอาไปใช้เกมหน้าต้องใช้เกมนี้ให้หมดเลย มีตัวหัวสลิงว่ะ หัวสลิงมาดิ มาดิโอ้โหเรียบร้อยครับดาวตัวนี้น่าจะไม่มีเกาะนะปกติ เอ็กซ์ แปด ยิงเกาะสามไม่ค่อยจะเข้าหรอกนัดละสิบอะ แสดงว่าคนนี้ไม่มีเกาะแม้ก็เกาะหนึ่งอะ ปั๊มยาก่อนครับเพราะหนูไม่ไหวละวงนี้แรงวงนี้แรงโอ้โห โอ้โหเจ็บมาก เจ็บมากวงนี้ ยังไงครับตอนนี้เราต้องไปหาคนข้างหน้าต่อ โอ้โหเจ็บมากแต่แต่ขออย่าเจอคนเลยตอนเนี้ยอย่าเพิ่งเจอคนเลย ไม่ไหวอะเล่นไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย ถ้าเจอคนอีกผมสู้ไม่ได้อะเจ็บ ขอประตูวาร์ปเลยตอนเนี้ยวงกัดแรงมากครับตอนนี้วงผมวงห้าวงหกแล้วเนี่ย เห็นปะข้างล่างอะสัญลักษณ์อะถ้าเราติดติดไปมากๆมันมันจะโดนวงแรงขึ้นนะ แล้วปั๊มยามันก็จะปั๊มไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับโอ้โหล่วงหนึ่งมา ล่วงหนึ่งขอซ้ำก่อน เพื่อนนายน่าจะอยู่แถวนี้แหละขอไอวอลก่อนอุ้ยหลังโอ้โหโดนใบ โอ้ยแย่แน่ๆโดนใบอย่างเงี้ย แย่แน่ๆเล่นไม่ได้แน่โดนใบอ่ะ อืมเป็นตี้เลยตรงนี้เป็นตี้เลยมาเป็นดงอ่ะ ขอจอยวอลก่อน ตอนนี้ผมผมต้องหาเหลี่ยมเล่นนะไม่งั้นเล่นไม่ได้ต้องถอยมาจากเขาก่อน เหมือนเขาจะมีซองยาวหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ซองช้าเหรอ อุ้ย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 ลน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  โป้งเรียบร้อยตาย หมดตี้นะครับ ยังไง เพื่อนมันอยู่ไหนอะ เพื่อนนายอยู่ไหนไม่ไม่มาเล่นซ้อนกันไม่มาเล่นช่วยกันนะ ตอนนี้ต้องยิงเอาไอวอลฮิวก่อนครับ เนี่ยวอลฮิวเรามีประโยชน์มากบอกเลย ถ้าเราไม่มียาเนี่ยเราตั้งไอวอลแล้วแบบกดต่อยไม่ก็กดยิงได้นะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะคนดู ก็หลายคนก็ต้องรู้อยู่เลยไหมเล่นไอวอลฮิวโอ้โหล่วงหนึ่งมาดิ ชิวเลยตัวเนี้ย วิ่งชิวเลยดีเราอะ เจ็บทางซ้ายไอวอลรีเฟกไวมากโอ้โห อุ้ยเมื่อกี้ไปปาดโดนหัว แฉลบแบบงงๆเรียบล่วงไปดิ เมื่อกี้น่าจะฟุกนะมันแฉลบแบบโดนแบบงงๆเลยอะ ขอซ้ำก่อนขอปั๊มยาแล้วซ้ำก่อน อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องซ้ำละ ตายวอกตอนนี้ผมต้องเอาไอวอลนะไอวอลไม่ไม่มีนะ ไอวอลมีน้อยมากตะกี้ ไม่งั้นโดนเขาดักวงตายนะครับคนดู ยังไงขอปั๊มยาก่อน มีตัวดักวงหรือเปล่าวะเหมือนจะมีตัวดักวงแถวนี้ นะเอาไม่มีอุ้ยว่ามันมีตัวดักวงเหมือนเหมือนมีคนยิงผมนะเมื่อกี้นี้ ทัศยามาเล่นเลยยังไงอ่ะโอ้โหกูโดดลงมากูยิงหัวไม่โดนเลยเหรอวะ สองชาร์จโป้งตายมาดิเหลือห้าตัว เหลือห้าตัวโอ้ได้ Woodpecker ด้วย ปืนโปรด ปืนโปรดประโยชน์เยอะเลย Woodpecker อ่ะ อุ้ยผมได้วงนะผมได้วงอ่ะแต่ผมอยากไปยิงมากกว่าได้วง เดี๋ยวตอนนี้ต้องเปิดโดรนก่อนต้องรู้ตำแหน่งศัตรูนะครับเวลาเราเล่นน่ะจะได้รู้มันอยู่ไหนแล้วจะได้ออกไปยิงถูก อยู่ข้างหน้ามันอยู่ตรงไอ้นี่หมดเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรผมก็จำไม่ได้ไม่ไม่เน้นจำชื่อนะเน้นเล่นอย่างเดียว อยู่ข้างบนครับอยู่ตรงพีระมิดอะ เหมือนยิงกันอยู่นะมันน่าจะยิงกันอยู่ครับตรงนี้ ขอสองชาร์จสักทีโป้งโป้งหลังหัก ข้างหน้าผมตัวหนึ่ง ยังไงวัดได้วัดได้ถ้าใจถึง ปั๊มยาอยู่ ปั๊มยาอยู่ขอสลิงไปเอาเลย อุ้ยมาดิมาดิแตกสองโอ้โหหมดตี้ครับ เหลือตัวเดียวเฮ้ยไม่ใช่เหลือสี่ตัวเหลือตีหนึ่ง เหลือตีหนึ่งโอ้ยลำบากแล้วมันมายัดผมเลยอ่ะขอปั๊มยาก่อน ไอจะแตกไอจะแตกไอจะแตก เฮ้ยใจร้อนไม่ไหนอะไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมต้องออกไปเล่นแล้วคนดูตอนนี้ผมต้องออกไปเล่นแล้วโอ้ยมันเยอะมากมันเยอะมากมันเยอะมากไอก่อน ไอก่อนเอ้ยเอ้ยมาไงอะใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยมึงใจเฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยมึงใจมึงใจร้อนจังวะ เอาเลยเหรอ จบเลยที่หนึ่งกู ไอ้เหี้ยโอ้ตายห่าเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับผมดูอย่างน้อยได้ที่สองยี่สิบสองคิว